เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว
Wow.
วันนี้จะมาเล่น Skye นะคะ ตำแหน่ง Initiator นะคะ ก็คือตัวแม่เข้าป่าดงดิบไปหากับข้าวมาทำกินเนาะ มีแกงนกกับหมาพะโล้นะคะ แล้วก็มีต้มกะหล่ำปีด้วย เออ แต่ละ skill เนาะ อ่ะก่อนรับชมนะคะ ทางช่องของ Warkyrie ขอแนะนำร้านเติมเกม Valorant Game Corner ให้บริการเติมเกมเติมไวตอบไวปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะคะ กดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แอดไลน์ไปได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมเลยว่าจะเป็นยังไงอะแม่ มาแล้วค่ะ เออ เดี๋ยวมึงเจอต้มผัดเผ็ด มาแล้วค่ะ ทุกคนเอายังไง แม่ ฉันจะบ่อยอันนี้แกงแกงนกไปก่อน
Hawk out! Blinded.
วายมีนะจ๊ะ
Here.
ต้มนก ต้มนก อุ้ย
จุ๊บเม่งมีอะไร จุ๊บเม่งมีอะไร จุ๊บเม่งมีอะไร
อุ้ยมันอยู่นี่
Here.
เออ เป็นไง
Target.
เป็นไง มึงเจอต้มนกกูอีดอก เจอกูปล่อยแกงหมาอ่ะอุ้ยอุ้ยเสียงหลุดเสียงหลุดเสียงนางยิง รอแป๊บหนึ่งกำลังทำอันนี้เตรียมเสิร์ฟต้มนกอีกรอบหนึ่ง
Not ready yet.
ไปค่ะ ต้มนกไปแล้วบรึ้น
Blinded.
ว้ายอยู่นี่นะจ๊ะ
Here.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจุบแล้วจุบจุบปืนก่อน อยู่บีแน่เลย
Left.
เลิศเอามีดฟันเวอร์อีเจ็ดเลิศสุด
Spike planted.
อุ้ยมันวางบีโอเคโอเครอแป๊บนึง
Hawk out! Blinded.
One enemy remaining.
นี่แกงนก โอ้ <laughs> อีเจคือเอามีดฟันเวอร์ <laughs> มาค่ะต้มนกแกงนกไปอีกแล้ว เดี๋ยวคอยเดอแกงไก่วันนี้จะกินแกงไก่
Hawk out!
เอาลืมปล่อย
Hawk out! Blinded.
อุ๊ยมีนะจ๊ะ มีนะจ๊ะ นี่จ้าหมาพะโล้ไปแล้วหมาพะโล้มึงเจอหมาพะโล้แน่โอ้ยมันอยู่นี่เต็มเลยอ่ะ
Time.
นี่หมาพะโล้เหรอพวกมึง
Spike planted.
นี่หมาพะโล้ น
One enemy remaining.
ี่ หมาพะโล้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมึงเจอ
Found one.
โว้
Hawk out!
Last player standing.
โอ้ <laughs> วายปืนฉันเรืองแสงแล้วมาอีดอก อีเจ๊ก็คือหยิบแต่มีดอีดอกเอาเนี่ยสามคิวคือมีดหมดเลยนะยกย่องให้ชีนะ <laughs> ชีเป็นเจชีก็เล่นแต่มีดเออคอนเทนต์เออเก๋ดีฉันชอบ
Spike down A.
โอ๊ยอยู่นี่หมดเลยอ่ะ
Hawk out!
ไม่โดน หมาพะโล้ไปแล้วจ้าหมาพะโล้บรึน
Scout destroyed. Fire in the hole!
One enemy remaining.
นี่หมาพะโล้
Last player standing.
Hawk out!
thirty seconds left.
มันอยู่ไหนอ่ะ วาย <laughs> ลาดมันเลอค่ะ หมาพะโล้ลุกไปเลย
Time to hunt. Blocking movement.
ไม่เห็นมีใครเลยวะ
One enemy remaining.
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง มาแก หมูพะโล้หมาพะโล้ไปเลยลูก
Time to hunt.
ไปแล้ว เจอปะหมาพะโล้ลูก วิมานะ โอเมน
Hawk out! Blinded.
นี่ โอ๊ย ใครปล่อยให้มันกู้เนี่ย ว้า อ๋อ
Last player standing. Last player standing.
อืมไปเที่ยวทะเลกันค่ะด่านมาแล้วค่ะทุกคนหมาพะโล้พร้อมละอุ้ยไหนอะมันอยู่ไหนอะเอเหรอ
Con
เอโอ้ยโอ้ยรอก่อนรอก่อนแม่ นี่ มาค่ะ
One enemy remaining.
นี่ วิไกลอยู่ ไกลสุดเลยอีเนี่ย
Spike down A.
Hawk out! Not ready yet. Time to hunt.
มาค่ะหมาพะโล้
Here.
กัดมันบีบี้กัดมัน
They're concussed. We're done here.
นี่ You cow have killed him with dog แปลว่าอะไรอะ <laughs> ฉันเกิดมาโง่อะฉันขอโทษ แม่มันเอาอีกแล้ว
Hawk out!
Reloading. Done with.
นี่เอาปืนมา
Spike planted.
จบ เอาปืนมาให้ฉันค่ะ
Hawk out. No escape. Blinded.
One enemy remaining.
เอ อสวยมาก
Heal up, squad.
ฉันฮิวให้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 
Go, go, go! Time to hunt.
โอ๊ยกูโดนทุกอย่างแล้วบ้าว้ายกูโดนอะไรแม่มันจะบุกอีกปะเดี๋ยวฉันจะปล่อยกระหล่ำปีวันนี้จะทำผัดกระหล่ำปีเออจะแซ่บๆกระหล่ำปีแช่น้ำปลามึงรู้จักปะ
Reloading. Funnel them to me.
แป๊บแป๊บ
Seek them out.
ไป นิ้วนอนหกฉีดแล้ว
Found one. Face your fear!
กูยิงโง่มาก skin อะไรเนี่ย
There's another.
One enemy remaining.
อะไรเนี่ยกูทำอะไรไหมเนี่ยหนูกูก็ได้จ้าแม่หนูกูก็ได้จ้าเมืองกูไม่มีประโยชน์เลยอะตาเนี้ยเฮ้ยนี่ออนตาย
Still in sight. Still in sight.
จุ๊มเหม่งมีอะไร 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 กูเดินแถวบ้านก็มีแต่เด็กพูดว่าจุ๊มเหม่งมีอะไร
มันมาไหมมันมา ว้ายกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว
Here.
ว่าอีนี่เข้าไม่ได้
One enemy remaining.
อีนี่เข้าไม่ได้ นี่เลิศฉันปิด
I'll keep my soul, thank you.
ฉากแกงนกค่ะนี่แกงนกเอาละค่ะก็จบไปแล้วกับการเล่นสกายนะคะแม่ครัวหัวป่านั่นเอง
Attackers win.
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างก็คือยิงโดนไม่โดนก็ช่างมันก่อนเถอะเนาะเออแม่หนูก็พยายามยิงให้มันโดน อ่ะไม่เป็นไรนะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะและถ้าอยากไปตามช่องทางอื่นตามได้ที่ Twitch Warkyrie underscore ได้นะคะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายบาย.